สวัสดีครับผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับ วันนี้วันที่ แปด เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผม นะครับ ระบบ ปั๊มน้ำอัตโนมัติครับ ใช้รถ บริเวณข้างหน้านี้นะครับลูกค้าปลูกต้นสัก ต้นไม้ต้นกล้วยต่างๆต้นไม้ประดับนะฮะ โอ้ไม่มีแดดให้เทสเลยนะฮะ อำเภอบัวเชษครับผมนะครับหน้างาน เป็นอย่างไรไปดูกันครับ ชุดนี้ปั๊มหอยโข่งนะครับ ดี ซี Brushless หนึ่งจุดห้า แรง สี่แผงนะครับเซราพิมพ์ เป็น mono ครับผม มาดู control กันหน่อยนะ อ่าตัวนี้ หลักการทำงานนะครับตั้งเวลาเปิดปิดปั๊มนะครับแล้วก็มีพื้นที่ ที่เราจะให้น้ำเนี่ย สองถึงสาม โซน ตอนนี้ผมทำเพียงสองโซนอยู่ นะฮะ ก็ แบ่งโซนอีกนะครับนอกจากตั้งเวลาเปิดปิดรดน้ำปั๊มแล้วยังมีโซลินอยด์วาล์วนะครับที่จะแบ่งโซนเปิด นะครับเป็น เวลานะครับเนื่องจากไม่สามารถยิงปั๊มทั่วตลอดได้ทั้งสวนได้เพราะฉะนั้นก็บริหารจัดการเอาโดยการติดโซลินอยด์วาล์วนะครับ control มีอย่าลืมเลยครับตัวนี้นะครับถ้าลงตู้ต้องมีพัดลมระบายอากาศให้เขานะครับตู้ตัวนี้มีรูระบายอากาศก็จริงแต่อาจจะไม่พอไม่ทันนะครับเนื่องจากตัวนี้ใช้ switching ในการดึงไฟมาเลี้ยงพัดลม สิบสอง โวลต์ timer นะครับ แล้วก็ตั้งเวลาเปิดปิดตัวปั๊มด้วยนะฮะ หอยโข่งครับผม มิซูโยชินะฮะตัวนี้ทำงานอยู่ครับแดดร่มลมตกมันก็ยังทำงานได้อยู่นะครับ อนุกรมกันมาสี่แผงครับเบื้องต้น switching ตัวนี้เป็น switching สองร้อยยี่สิบ โวลต์แปลงเป็น สิบสอง โวลต์นะครับถามว่าเอามาใช้งานกับโซล่าเซลล์ได้ยังไงนะครับหลักๆตัวนี้ผมเอามา เป็นไฟเลี้ยงพัดลม สิบสอง โวลต์ timer สิบสอง โวลต์ สาม ตัวพัดลม หนึ่ง ตัวแล้วก็ตัวนู้นครับโซลินอยด์วาล์วเป็น สิบสอง โวลต์ นะครับสองนิ้วอีกสองตัว นะทำงานยังไงนะครับอนุกรมกันมานะครับสี่แผงนะครับ switching สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แผงโซล่าเซลล์ แปดสิบ โวลต์ ดี ซี ขึ้นไปนะครับมันทำงาน นะเพราะฉะนั้นอนุกรมกัน สามแผงกำลังดีนะครับสามแผงขึ้นไป นะครับมันก็ทำงานนะครับไม่จำเป็นต้องเอาไฟสองร้อยยี่สิบ โวลต์มานะครับจุดต่อนะครับ บวกลบเข้าฝั่งนี้ บวกลบของแผงที่อนุกรมกันมาเนี่ยเข้าฝั่งนี้นะครับ แอล เอ็น เข้าฝั่ง แอล เอ็น เลยแล้วก็มันจะจ่ายเป็น สิบสอง โวลต์ออกมาตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์หรือประมาณ สิบ แอมป์ นะเพราะฉะนั้นการจะเลือกที่จะมาจ่ายอุปกรณ์ ไฟ เลี้ยงนะครับเราก็ต้องดูว่าอุปกรณ์ของเราที่ติดตั้ง สิบสอง โวลต์เนี่ยมันกินไฟเลี้ยงไปประมาณเท่าไหร่นะครับก็เลือกตัวนี้ให้ใหญ่กว่านะครับถ้าเอาตัวนี้น้อยกว่าไฟก็จะไม่พอ นะครับตัวนี้แบ่งไฟจากปั๊มมานะครับ แบ่งไฟจากไฟแผงนั่นแหละนะครับตอนนี้ ทำงานอยู่ร้อยกว่าโวลต์นี่ร้อยกว่าวัตต์เองนะครับ แดดไม่มีเลยนะฮะดูแสงแดดไม่ค่อยมีนะครับ timer ตัวนี้เปิดปิดปั๊มนะครับตัวที่สอง โซลินอยด์วาล์วตัว ที่หนึ่งตัวที่สาม โซลินอยด์วาล์วอีกตัวที่สองนะครับ ปั๊มโซลินอยด์วาล์วสองตัวนะครับง่ายๆนะครับอันนี้เอาไปใช้ได้อย่าลืมพัดลมระบายอากาศนะครับ เจาะรูแล้วก็ทำการระบายอากาศนะครับ terminal ต่อ สิบสอง โวลต์ไปให้โซลินอยด์วาล์วนะครับ switching ดึงไฟจากแผงมาแปลงให้พวกนี้อีกทีนะครับ แบ่งมาจากไหน switching จะแบ่งจากไหนแบ่งจากเบรกเกอร์ปั๊มเลยด้านล่างนะครับผ่าน protection กันฟ้ามาแล้วนะครับก็แบ่งไปใช้ นะครับต่อสายเบอร์ สองจุดห้า เบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ ไปเลี้ยงนะครับสายในระบบก็เป็นสาย วี เอส เอฟ นะครับเบอร์สายเล็กๆนะฮะ สำหรับใครที่กำลังมองหานะครับเราทำงานปั๊มเฉพาะกลางวันก็จริง ถ้าโซนมันหลายโซนนะครับไม่สามารถที่จะปั๊มจะเปิด พร้อมกันได้นะครับก็ต้องแบ่งวาล์วสลับวาล์วเปิดไปนะครับถ้าเราไม่ใช้คนไปเปิดส่วนเราเยอะส่วนเราใหญ่อย่างเงี้ย เราก็ใช้โซลินอยด์วาล์วนะครับ โซลินอยด์วาล์วก็ใช้ไฟเลี้ยงเหมือนกันโซลินอยด์วาล์วสองร้อยยี่สิบโวลต์ก็มีสิบสองโวลต์ก็มีนะครับที่ผมเลือกโซลินอยด์วาล์วสิบสองโวลต์เพราะว่า ถ้าเอาไฟสิบสองโวลต์มาเลี้ยงมันก็จะยุ่งยากระบบไปอีกนะฮะเพราะฉะนั้นดึงไฟจากแผงมาให้เลี้ยง เพราะว่าเขากินไฟไม่เยอะนะครับ สองถึงห้า วัตต์แล้วแต่ตัวนะครับไปดูทางโน้นกัน นะครับสีขาวเป็นสาย ตัวโซลินอยโซลินอยด์วาล์วนะครับกับตัวปั๊มแน่ พูดลิ้นพันกันอยู่เรื่อยนะฮะ นะครับ อ่าโซนนี้คือโซนที่หนึ่งและโซนที่สองก็จะแบ่งกันอีกทีนะครับต้องดูการใช้งานตอนแดดดีๆก่อนนะครับว่าตัวน้ำจะจ่ายได้ขนาดไหนนะครับปั๊มเนี่ย หนึ่งจุดห้า แรงท่อน้ำออกสองนิ้วครับปั๊มหอยโข่ง ครับทำงานเฉพาะกลางวันระบบนี้เน้นใช้งานเฉพาะกลางวันครับช่วงการรดน้ำก็อยู่ที่ประมาณเก้าโมงถึงสิบห้านาฬิกา นะครับ ไม่ใช่ว่าเจ็ดโมงเช้าใช้ระบบแบบนี้ไม่ได้นะครับเนื่องจากปั๊มโซล่าเซลล์เขายังไม่ทำงานนะครับเจ็ดโมงเช้าเนี่ยถ้าใครต้องการรดน้ำแบบเจ็ดโมงเช้าหรือว่า สิบเจ็ด สิบหกนาฬิกาเนี่ย ระบบแบบนี้ไม่แนะนำนะครับอันนี้พืช ตัวนี้พืชเป็นกล้วยเป็นต้นสักนะครับต้นมะพร้าวซึ่งไม่ได้ต้องการน้ำแต่เช้านะครับเอามาใช้ได้เน้นรดช่วงที่มันมีแดดนะครับก็รดทิ้งทิ้งไว้นะครับ ปั๊มตัวนี้นะครับผม หนึ่งจุดห้า แรงครับ ดูดจากสระน้ำท่อน้ำดูดผมใช้ไป สิบกว่าเมตรนะครับอย่าให้เกินสิบสองเมตรสเปคปั๊มหอยโข่งพวกนี้นะครับ ใครที่ติดตั้งใช้งานอยู่ประจำก็ น่าจะทราบดีนะครับ ตอนนี้ ที่ปั๊มหยุดทำงาน นะครับเพราะว่าผมตั้งเวลาไว้นะครับให้ทำงานถึงแค่ สิบหกนาฬิกานะครับตอนนี้ก็ สิบหกนาฬิกาแล้วนะครับเขาก็จะปิดตัวเขาเองนะครับนี่ ตัวนี้โซลินอยด์วาล์วครับมีสองโซนก็ใส่ไปสองจุดนะครับเดี๋ยวจะมี ตัวครอบเขาอีกทีนะครับกันฝนกันน้ำนิดนึงนะครับซึ่งตัวนี้ตามสเปคที่อูร้อนมันทำงานร้อนนะฮะตามสเปคที่เขาแจ้งมามันสามารถ ตักแดดตัดฝนได้นะครับแต่ว่าเราก็เอามา save เขาอีกทีนะครับเป็นเก้าอี้น้อยๆก็ได้ครับมาครอบไว้หรือบางคนติดไว้แถวหลังคานี่เลยทำโครงให้ใหญ่ติดใต้หลังคาอีกนะครับก็แล้วแต่การออกแบบนะโซลินอยด์วาล์วครับ เปิดปิดอัตโนมัติผ่าน ไฟ สิบสอง โวลต์หรือ ถ้าเป็นโซลินอยด์วาล์วสองร้อยยี่สิบ โวลต์ก็ผ่านไฟบ้านเรานะฮะเลือก สิบสอง โวลต์ด้วยนะครับเพราะว่ามันปลอดภัยดีนะครับ แล้วก็กำลังไฟ สิบสอง โวลต์ของผมเนี่ยมันผลิตได้สามารถทำได้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้เปิดผมปิดไว้ตลอดนะฮะ ตรงนี้จะมีปลายท่อไว้ทดสอบน้ำนะครับปิดไว้ตลอดนะฮะเขาทำงานค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ ปกติปิดมีไฟเขาจะเปิดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราปล่อยไฟให้เขาเนี่ยเขาก็จะเปิด เมื่อใดที่ปล่อยไฟก็แสดงว่าโซลินอยด์วาล์วโซนเนี่ยเปิดแล้วก็ น้ำก็จะวิ่งไปโซนที่เปิดนะครับตัวนี้ปิดอยู่ก็จะไม่วิ่งมานะครับ ผิดพลาดยังไงนะครับก็ เพิ่มเติมกันได้เพราะว่าผมเพิ่งทำระบบนี้เป็นครั้งแรกตัวโซลินอยด์วาล์วนะฮะการติดตั้งอะไรยังไงนะครับ พวกนี้มันพัฒนากันได้นะฮะ กลบดินนะครับกลบได้ไม่เยอะมีแต่กรวดหินนะฮะก็เลยต้องเดินรอยนะครับทางนี้ทางนั้นแจ้งลูกค้าแล้วลูกค้าก็โอเคเราก็เดินรอยนะครับถ้าไม่เดินรอยนะครับแมคโครน้อยอย่างเดียวแมคโครน้อยอ่ะขุดอย่างเดียวครับแข็งมากอันนี้จะเป็นไมโครวาล์วแต่ละต้นเปิดใส่นะครับตอนนี้มันมีรั่วบ้างไมโครวาล์วนะมันหลุดมันอะไรบ้างมันแตกบ้างนะฮะเพราะว่าใช้เยอะนะครับ เลือกมาเยอะๆมันก็มีตัวที่เสียก็เปลี่ยนได้นะครับ เปิดตัวนี้เป็นไมโครวาล์วตัวนี้มีวาล์วด้วยเราก็ ไม่ได้เปิดสุดนะรีเอาแค่มันหยด นะครับสัก วันละครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงต่อโซนก็เพียงพอนะฮะถ้าแดดดีๆปั๊มทำงานได้ดีก็อาจจะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำนะฮะก็บริหารจัดการเอาอีกทีนะครับตอนนี้ยังไม่เสร็จ ได้อยู่สามแถว เมนสองนิ้วผมลดเป็นนิ้วครึ่งซอยย่อยไปอีกทีนะครับ แถวที่สี่ผมลดเป็นนิ้วสองไปเลยนะครับเพราะว่านิ้วครึ่งเนี่ยมันมันใหญ่ขึ้นมาหน่อยนิ้วสองมันเล็ก นะครับยังยังซอยได้อีกนะครับแล้วก็ลดต้นทุนไปได้เยอะเลย ตัวนี้เลือกใช้ท่อ พี วี ซี นะครับ เนื่องจาก เจ้าของเนี่ย ขายอุปกรณ์การก่อสร้างอยู่แล้วนะครับแล้วผมเองก็เป็นลูกค้าประจำอยู่นะครับก็ เลือกใช้บริการผมนะฮะก็ก็มีอุปกรณ์อยู่แล้วนะฮะต้นหนึ่งประมาณสิบเส้นนะครับต้นละสิบกว่าต้นแถวแถวละสิบกว่าต้นนะครับ บางจุดที่ปลูกด้วยกันก็เจาะแค่วาล์วตัวเดียวให้มันซึมเข้าหากันนะครับปลูกใกล้ๆกันครับ แล้วก็จะมีแบ่งไปโซนนู้นอีกนะฮะยังไม่ได้เดินท่อไปตอนนี้ทำแค่ฝั่งนี้ก่อนนะครับ งานยังไม่เสร็จนะ เอามา เป็น เคสศึกษานะครับต่อไปใครที่กำลังจะทำระบบน้ำนะฮะตัวนี้ระบบน้ำทุกวันนี้มีคนเดินเยอะขึ้นนะครับเดินเยอะขึ้น เพราะว่าโซล่าเซลล์มันสามารถที่จะ run ปั๊มได้นะครับปั๊มหนึ่งแรงสองแรงสามแรงก็มีนะฮะแผงก็เยอะขึ้นตามไปนะครับ วางระบบน้ำบางคนปลูกเป็น สวนใหญ่ๆนะครับก็ต้องวางระบบน้ำไม่สามารถที่จะไปเดินรถได้นะครับแค่สองไร่นี่ก็ เดินรถไม่หวานไม่ไหวแล้วครับนะฮะ โอเคครับผมนะครับคลิปนี้พามาดูหน้างานนะฮะอันนี้ระบบน้ำอัตโนมัตินะครับลูกค้าที่จองคิวมัดจำไว้นะครับก็ตามคิวที่แจ้งนะครับงานติดตั้งระบบโซล่าเซลล์นะครับ off grid สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษร้อยเอ็ดโคราชอุบลราชธานีนะครับหรือโซล่าปั๊มน้ำ นะครับปั๊มบาดาลปั๊มหอยโข่งหรือว่าชุด ตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัติแบบนี้ตัวนี้รวมเดิน ผมเดินท่อให้ด้วยนะครับแต่แยกราคากันนะครับชุดปั๊มและชุดอัตโนมัติเนี่ยต่างหากแล้วก็เดินท่อเนี่ยก็ต่างหากนะครับเดินระบบ นะฮะก็ สนใจสอบถามเพิ่มเติม Facebook Fanpage นะครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับระบบนี้ตัวปั๊ม หนึ่งจุดห้า แรงเนี่ย แล้วก็ชุด control อัตโนมัติโซลินอยด์วาล์วเนี่ย ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับ ห้าหมื่น กว่าบาทก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับขอบคุณทุกการติดตามครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ